สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อเฟซแบบไม่มีนามสกุลบน iOS แบบง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ App Store ของเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการติดตั้งแอปตัวนี้ครับ วี พี เอ็น Proxy นี่นะครับ ถ้าเราติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเปิดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนี่นะครับ แล้วก็กด Agree ให้มันนะครับ จากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ค้นหานะครับ ตรงรูปแว่นขยายนี่ครับ ค้นหานะครับ เป็นอินโดนีเซียนี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ครับ อินโดนีเซียนี่ครับ จากนั้นนะครับให้เราโยกสวิตช์เปิดเลยนะครับ แล้วเราก็กดอนุญาตให้มันนะครับ นี่นะครับ เมื่อเปิดเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นคำว่า วี พี เอ็น ตรงมุมขวาบนนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ Facebook ของเราเลยครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าเฟซของเราแล้วนะครับ ให้เรากดตรงที่รูปขีดสามขีดมุมขวาด้านล่างนี่นะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่านี่นะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่าอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าศูนย์บัญชีนะครับ ตรงเมตานี้นะครับ ให้เรามาดูตรงคำว่าศูนย์บัญชีตรงเมตานี้นะครับ กดไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เราต้องมากดการตั้งค่าศูนย์บัญชีตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้อธิบายก่อนนะครับว่าให้เราครับใช้เฟซของเราตัวนี้ครับที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับ ไปเชื่อมกับ ไอ จี อีกหนึ่งบัญชีไว้นะครับ ให้เขาเชื่อม ไอ จี กันนะครับ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรานะครับเอาเฟซเราไปเชื่อมกับ ไอ จี หรือไม่ก็ใช้เฟซเรานะครับ สมัคร ไอ จี เลยนะครับ แล้วก็กดไปตรงที่โปรไฟล์ของเราเลยนะครับ ถ้าขึ้นเชื่อมเรียบร้อยนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ กดไปตรงที่เฟซนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงคำว่าชื่อนี่นะครับ เราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ ให้ลบตรงนามสกุลออกเลยนะครับ แล้วก็ชื่อตรงนี้นะครับ เอาอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะเอาแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ขึ้นว่าชื่อสั้นเกินไปหรือชื่อเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ ชื่อมันอาจจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็นามสกุลตรงนี้นะครับ ให้เรากดเคาะนะครับ ห้ารอบนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ หรือมากกว่าก็ได้นะครับ แล้วก็กดคำว่าเสร็จนะครับ แล้วก็ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ก่อนนะครับ ว่าจะเปลี่ยนไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อแบบไม่มีนามสกุลแล้วนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อเฟซแบบไม่มีนามสกุลบน iOS นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ